กำนัน ผู้ใหญ่บ้านถือว่ามีบทบาทและความสำคัญต่อบ้านเมือง เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานของรัฐบาล เพราะมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด กำนันอรวรรณ กำนันคนเก่งของตำบลโคกขี้หนอน อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ที่ยึดคำสอนของพ่อมาปฏิบัติหน้าที่จนเป็นที่ยอมรับถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่ในอดีตมาเริ่มทำเรื่องยาเสพติดประมาณปี 2553 เรื่อยมาเนี่ยบริบทของสังคมเปลี่ยนไป ฉะนั้นวิธีการที่จะบำบัดรักษาต้องใช้วิธีต่างๆ ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็มาบำบัดรักษาด้วยแบบเหมือนลูกหลาน สิ่งที่สำคัญต้องให้เขาห่างไกลจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ วิสัยทัศน์ที่ได้เริ่มทำงานก็คือซื่อสัตย์โปร่งใสใส่ใจบริการบริหารงานเป็นทีมเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งตำบลทั้งท้องที่และท้องถิ่นค่ะ การที่บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ นี่คือคำตอบแล้วล่ะค่ะว่าเราประสบความสำเร็จมากแค่ไหน
ผู้ใหญ่บ้านชยางกูลเหลืองอ่อน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราผู้ใหญ่บ้านตัวอย่างที่ยึดหลักการดำเนินการมีส่วนร่วมให้สิทธิ์ให้เสียงกับลูกบ้านในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจผ่านเวทีประชาคม เพราะเขาเชื่อว่าความสมานฉันท์และความสามัคคีจะทำให้ชุมชนมีวิถีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หลักการทำงานของเรายึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับสำหรับกองทุนที่เข้ามาในชุมชนของเรา เราก็จะใช้สมาชิกทั้งหมดนะครับมาทำประชาคมกันลงคะแนนว่าจะทำโครงการที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 สำคัญก่อนอะไรก่อนไล่ระดับลงไปครับผลงานที่ประทับใจการทำงานคือมีการกระจายการทำงานของบุคลากรลงตามกลุ่มต่างๆนะครับวิสัยทัศน์ในการทำงานของผมนะครับยึดหลักการมีส่วนร่วมมีความยุติธรรมมีความโปร่งใสอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านร่วมสร้างร่วมพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน